อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าตังหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารตังหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารตังหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าตังหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าตังหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ตี้ดีตี้งามตี้ทางคณะครูบาอาจ๋ารย์เจ้าตังหลาย บ่ลืมฮีตเก่าฮอยหลังในประเพณีทำบุญปี๋ใหม่ เฮาทำกั๋นในวันนี้เรียกว่าทำบุญประเพณีปี๋ใหม่ กำว่าปี๋ใหม่ของเมืองไทยเฮานี้มีโจคดี แต่ว่าปี๋นี้เฮามีปี๋ใหม่สองครั้ง ปี๋ใหม่ครั้งแรกนั้น เฮาเรียกว่า Happy New Year ตี้ผ่านไปแล้วคือได้แก่วันตี้ 1 มกราคม 2500 ต่างๆ ตี้ผ่านไป อันนั้นเป๋นปี๋ใหม่สากล เฮาบ่ได้รดน้ำ เฮาบ่ได้ดำหัว เฮาเปลี่ยนเพียงแต่เปลี่ยนศักราช เปลี่ยนตั๋วเลขบ่ได้ จาก 2565 มาเป๋น 2566 เมื่อใจ๊ 2566 ได้ 365 ปี๋ เฮาก็มาเปลี่ยนอีกครั้งนึ่ง อย่างตี้เฮาได้เปลี่ยนไปนี้ เมื่อเดือนมกราคมตี้ผ่านมา เปลี่ยนเป๋น 2567 บัดนี้เฮาอยู่ระหว่าง 2567 ได้ 2 เดือน 3 เดือนมานี้ เป๋นก๋านเปลี่ยนปี๋ใหม่ เป๋นปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่ เดือนใหม่ เวลาใหม่ของเฮาตังหลาย เฮาก็เคารพนับถือประเพณีมาจากสมัยโบราณโบราณ ประเพณีนี้เป๋นประเพณีตี้บรรพบุรุษของเฮา ก่อนตี้ประเทศไทยเขาจะเป๋นเมืองสยามเนี่ย ประเทศตี้เฮาอยู่เนี่ยยังว่างเปล่าอยู่ ก็บ่มีใผ สมัยนั้น ประชาชนต่างๆ ต่างชาติต่างภาษา ในสิ่งตี้ดีตี้งาม ในนามของพระสงฆ์ตังหลายทั้งเก้ารูป บวกตึงป้ออาจ๋ารย์ บวกตึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สาวกของพระพุทธองค์ก็มีพระสารีบุตร พระโมคคัลลาน เป๋นเงินเป๋นทอง เอามาเลี้ยงตั๋วเอง ซื้ออาหารก๋านกิ๋น ซื้อข้าวสารข้าวเปลือก ซื้ออาหารก๋านกิ๋น เอามาต้มมาแก๋งภายในครอบครัว มาเลี้ยงตั๋วเอง เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงป้อ เลี้ยงแม่ คนใดมีลูกมีเต้าก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว สืบต่อกั๋นไปจ๋นไปเถิงปี๋หน้า วันตี้ 13 เมษายน ตังหลาย ทำมาค้าขึ้น ประกอบกิจก๋านงานอันใด ก็จงได้รับความสำเร็จ จงได้รับความสำเร็จ จงได้รับความสำเร็จ สมดังความนึกคิดปรารถนา เหมือนกั๋นทุกท่านทุกคน ตลอดกาลอันนานเทอญ ต่อไปนี้เราก็ได้
วิโภคะเล อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต